โปรเจกต์ Playing Forward ครับก็เป็นการที่เราทำความชอบของตัวเองก็คือการร้องเพลง แล้วก็อยากจะ forward ไปให้คนที่ชอบจะชื่นชอบในการเพลงฟังด้วย แล้วก็ยังมีได้ส่วนได้ที่เราเอารายได้เนี่ยไปมอบให้กับ โรงเรียนที่ขาดแคลนเรื่องดนตรีด้วยครับ
วันนี้ไปมอบให้ใครอะไรยังไงบ้างเห็นว่ามี2โรงเรียน
ใช่ครับก็มีทางทีม Playing Forward ครับจัดมาทั้งหมดมีอยู่2ที่ครับก็คือ1ที่ที่พิจิตรกับที่จังหวัดชัยนาทครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมคะในความรู้สึกของเราที่เป็นผู้ก่อตั้งความแนวคิดนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าดีใจครับดีใจที่ทุกคนได้มาเป็นส่วนร่วมกับความก็ถือว่าสำเร็จนะผมว่าก็สำเร็จ ในขั้นต้นในตอนแรกแล้วก็เราก็ได้เห็นว่าเฮ้ย มันก็มีคนสนใจแล้วก็มีคนอยากจะช่วย กับคนที่ไม่มีโอกาสได้อย่างเราจริงๆครับ
แผนขั้นต่อไปจะเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวต้องก็เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ครับว่าเขาจะมีแผนแล้วก็มีแผนอะไรต่อไปแต่ว่าซีซั่น2เนี่ยมีแน่ๆครับผมใช่
เจมส์ยังอยู่
แล้วเราจะมี
แล้ว
ใช่ไหม
ส่วนร่วมอะไรไหมครับซีซั่น2
เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า ก็ต้องรอดูติดตามต่อไปครับ
เจมส์พูดถึงเพลงนี้หน่อยค่ะ เพลงโสดเช็ค
โสดเช็คอิน
ครับผม
เป็นยัง
พูดถึงกระแส
ครับก็เพลงโสดเช็คอินครับก็น่าจะได้เคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วเพราะว่าปล่อยกันมาสักพักแล้วครับ แล้วก็ถือว่า ก็ดีใจที่บางครั้งที่ไปงานแล้วก็มีคนร้องตามได้มีคนรู้จักก็ถือว่าแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ก็ดีนะผมว่าก็พอมีคนรู้จักบ้างแต่ว่าถ้าใครไม่รู้จักถ้าดูนี้อยู่ก็ช่วยกันไปเปิดดูนะครับโสดเช็คอินครับ
ถามว่าดาวน์โหลดเป็นยังไงคะ
ก็ทั้งหมด สี่เพลงนี้ครับในโปรเจกต์นี้ทั้งหมดในครั้งขั้นแรกก็ได้มา600,000 บาทครับผม
เห็นว่าเราบังคับให้พี่ปิ๊กร้องเพลงด้วย
ใช่ครับก็ คือมาร่วมโปรเจกต์สนุกสนุกนั่นแหละครับก็เป็นเพลงแบบว่าเพลงแบบเหมาะกับพี่ปิ๊กอะครับ
ค่ะ
40ยังแนวอะไรเงี้ยก็เป็นเพลงแบบว่าเป็นคนแบบว่าแนวแนวมาร้องอะไรเงี้ยครับ
เขาเครียดมากเราให้กำลังใจเขายังไง
ก็ แซวเขาแหย่เขาเล่นอย่างนี้แหละครับผมว่ามันก็สนุกดีเป็นอีกแบบนึงครับ
ถามถึงกระแสคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ คอนเสิร์ตที่ผ่านมาของเจมส์
ครับ
คะ
ก็ดีครับผมถือว่าผมดีใจมากที่ทุกคนที่มาในงานนะครับ แล้วก็ ตอบกลับมาว่าเอ้ยสนุกดีแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเออเราจะมีจัดอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างแบบว่าจัดเต็มเหมือนกันครับ2 ชั่วโมงกว่า
ถือว่าได้อย่างที่เราคาดหวังไหมคะพอใจไหม
ๆผมว่าผมได้เกินคาดนะครับจากที่เคยคาดหวังไว้ว่าเป็นแค่แฟนมิทติ้งแต่ว่าครั้งนี้ก็มีเป็นแฟนมิทติ้งที่จัดเต็มมากๆถ้าใครที่ไปดูเนี่ยก็ต้องรับรองว่าต้องรู้แน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้น
อย่างบางคนจะมองว่าเอ้ยคนอาจจะน้อยไปหรือเปล่าอะไรนิดนิดนึง
มันก็ไม่น้อยนะครับ ก็เกือบเกือบ4,000 คนนี่ก็ผมว่าถือว่าเยอะเยอะพอสมควรครับ
แต่มันก็มีกระแสว่าแบบเหมือนไม่คุ้มค่าตัวเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
แต่มันมีการปรับเปลี่ยน
เพราะผมว่า ถึงแม้จะมีคนน้อยกว่านั้นคนแค่100เดียวผมก็เล่นครับ เพราะว่าเราต้องการเล่นในสิ่งที่เรารักให้คนที่รักอยู่แล้วครับ
มีกระแสก็บอกว่าเราโดนเน็กแย่งซีนครับพี่เจมส์
จะมี
นั้นเน็กก็ออกมาแค่ช่วง talk ช่วงอะไรเองครับเพราะว่าจริงๆแล้วโชว์เรื่องเพลงก็เยอะพอสมควรเพราะว่าเราก็อยากให้นันเน็กช่วยอยู่แล้วเพราะว่าไม่งั้นผมไม่เป็นลมกลางเวทีอะไรครับ
อืม
<laughs> ไม่ไหวก็ไม่ไหวครับ
จริงๆก็ยังมีอีกหลายคนที่แบบแฟนๆอยากจะเห็นบนเวทีของเจมส์อย่างแบบเบลล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเราเอาคนอย่างพี่พันธ์มาด้วยพี่เต้ยมาด้วยแต่ว่าเบลล่าผมลองไปทาบทามแล้วครับติดต่อแล้วแต่ว่าบังเอิญว่าติดละครจริงๆถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่เชียงใหม่นู่นนะครับก็เลยกลับมาไม่ทัน
มีคิดไว้ไหมคะว่าถ้ามีโอกาสก็จะเชิญเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีแน่นอนครับแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเบลล่าก็เป็นผู้หญิงคนแรกด้วยที่ผมทำงานด้วยครับ
บางคนเขาก็แซวว่าวันนั้นเราร้องเพี้ยนบ้างอะไรบ้างเออ
โอ้ยก็ต้องไปรอดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะผมว่า ก็เพี้ยนน้อยที่สุดแล้วนะที่ทำได้ในชีวิตเนี่ย
คือมันตื่นเต้นใช่ไหมหรือว่าไง
โอ้ยมันเป็นเรื่องของแบบคือมันโดดลอดโผนนะครับโดดเป็นลิงเลยเพราะว่ามันมากก็ต้องมาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ
อืม จะมี
จะมีให้เห็นอีก
อีกไหมโปรเจกต์เนี่ยอันเดิมอันนี้ต่อไป
ก็โปรเจกต์คงจะมีแหละครับแต่ว่าคงไม่ใช่ในเร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ออกมาค่อนข้างแน่นพอสมควร
อ่า
มีทั้ง fan meeting ด้วยมีทั้ง photobook ด้วยที่เห็นกันไปแล้วก็มีเพลงแล้วก็มีเดี๋ยวก็เรามีละครต่อไปครับ
อืม
ถือว่าการร้องเพลงของเราประสบความสำเร็จไหมคะเจมส์
ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่ผมได้หวังไว้ในชีวิตแหละครับว่า อยากลองร้องเพลงดูสักครั้งในชีวิตก็ได้ทำแล้วก็ถือว่าสนุกดีครับสนุกดี
เอามาเรื่องหนังบ้างแล้วกันนะครับกระแสไทม์ไลน์อย่างเงี้ยครับว่าเหมือนกับ
ครับ
อยู่นิ่งๆไปหน่อยอ่า
หนังดีแต่ว่า รายได้
ทำลายจดหมายความทรงจำครับ
อ่
ครับ
เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมภูมิใจมากคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีรายได้ทะลุแบบขนาดไหนขนาดไหนแต่ว่าแค่คนดูแล้วออกมาแล้วบอกว่าเอ้ยชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ดีใจแล้วครับ
า อ่า อืม
ได้ดูกันนะครับพี่
ดู
แล้วเราแบบส่วนตัวเสีย self ไหมครับว่าแบบเฮ้ยทำไมรายได้มันไม่เข้าเป้าอะไร
ไม่มีทางไม่มีทางครับเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของนักแสดงเราแค่อยากดูว่า feedback ของคนที่ชมเนี่ยเป็นยังไงความสนุกความสุขว่ากลับมาแล้วเขาได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีแล้วดีใจแล้ว
อย่างเราเองคิดว่ามันแป๊กไหมคะเรื่องไทม์ไลน์ตอนนี้
ก็ไม่ก็เรียกว่า ไม่แป๊กนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมได้ยินมาเพราะว่ามัน มีลูกอยู่คนนึงบอกเป็นลูกสาวขอแม่เขาไปดูหนังแล้วก็กลับมาแล้วบอกว่าแม่ขอกอดทีนึงอะไรเงี้ยแม่ก็ถามว่ามันทำอะไรมาอะไรเงี้ยบอกขอกอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยก็ดีใจครับที่ใช่บางทีที่ภาพยนตร์แล้วทำให้เราได้สอนใจได้อะไรด้วยได้เป็นบทเรียนด้วยก็ดี
เหมือน
กลัวไหมคะว่าหนังเรื่องที่สองแล้วก็ยังไม่ทำเงินจะมีผลต่อแบบงานอื่นๆต่อไปงานหนัง
เราก็ต้องรอดูก่อนผมว่าน่าจะเกิน100 ล้านอยู่แล้วเอ้ย
แต่ต่างประเทศนะครับพี่เจมส์สำหรับ
ครับ
ไทม์ไลน์ที่บอกว่าจะมีไปโปรโมทต่างประเทศด้วยจะกระทบไหมครับ
อืม
ยังไงนะครับ
มันจะกระทบในเรื่องของงานต่างประเทศนะคะเรื่องนี้
เห็นว่าจะมีร่วม
อ๋อไม่ มันเป็นผลกระทบยังไงครับ
เห็นว่าจะมีไปร่วมเทศกาลหนังอะไรอย่างนี้เจมส์จะได้ไปมี
อ่า
เออกระแสตอบรับจะดี
โอกาสไปด้วยไหม
ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าทางผู้ใหญ่เขาว่าไงครับเพราะว่ายังไม่ได้รับรายละเอียด
ไหมอะไรอย่างเงี้ย